สวัสดีครับวันนี้ พวกผมเพจชาวดอยนะครับผมมาทานกับข้าวกินที่ทุ่งนานะครับทุ่งนาดูนะครับบรรยากาศครับบรรยากาศ ทานกับข้าวกินนะครับ รอชมกันนะครับ สุดยอดสุดยอด นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ มาทานกับข้าวกินนะครับที่ทุ่งนาครับผม เพจชาวดอยชาวดอยนะครับ นี่นะครับกับข้าววันนี้ครับ ของชาวดอยครับชาวดอย นี่นะครับอาหารชาวดอยนะครับผม อือหือ รอชมกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับหน้าตา นี่นะครับ พันเอกสุดหล่อของเรานะครับ คนทานกับข้าวครับผม โอ้โหเฮ้ย นี่นะครับ ชีนี่คือว่าบัดนี้คือเที่ยวไม่เลย อือหือ โลเนี่ยแต่ไม่เลยแม่แล้วก็แม่ลอยเออนะ แม่แม่เอาสุดที่ปะจุยแม่เลย
这毛我吃的没料吃，哎，不好吃，这个不像的。
ไม่เลยที่พวกอะไรมี ผมกูไม่เลยโอ้ยนุ่นเดียวอ๋อไม่เลยอ๋อนี่เดียว吃了吃 รอเนี่ยทำไมเลย ที่คือก็แม่อยู่เลย
ที่
<coughs> มามาสุดไฟได้ที่แม่จีเล่าป่า น้องกับเต
ก็คน เรา
หมละ
อาโม
สุดเดียวสุดเดียวเลยชอดิ ป่า ออกเตียไปเลยวัดแดดออกเตียไป ปั๊บดีกว่า日下哎你妈的来เลย
คุยเรา
บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศนะครับ ทำเมนู เอามาเมนูเลยเชียว เมนูไก่ใส่ไม้ไผ่ <laughs> นี่แม่เลี้ยวหมูมาแม่เลี้ยวหมู ไก่ใส่ เบ้าหลัง <laughs> นี่เด้ ตั้งคน是下了点点钱还有牛点没有个嘛个不出啊就不来呢。
มาเด้อมาเด้อ
เด้我吃点没结果我吃。
ไม่รอแม่ไม่รอแม่ที่โป๊เลยเลยช่วยเลย ช่วยแม่เลย我这边没รอแม่ที่โป๊ซื้อ อ่าลุยรู้สึกตัวเราแม่ตุ๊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 ไม่รู้เลย
那就ไป ว่าน่าจะอารมณ์หอมมากเลย
啊啦啦啦啦啦！
阿爸阿爸喂，你上面说的嘛，是这个。
โอ้โห กับข้าวสุกแล้วนะครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศ ช่วยเลยน้องข้าสองบิกกิเลย
这了没？这了没？
做比较了呗，你好家来不给我。就嘞，做别没老没的。
我这个有点说什么个？不说。
จะจีงลูกปะ จะช่วยแม่จะช่วยแม่
那什么那个地方比较米上，那是要。
จะช่วยแม่เดี๋ยวช่วยเรื่องอารมณ์ไป
加了加了。